สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 31 นะคะพี่ๆขาวันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆ FC อีกเช่นเคยนะ ราคาจะเปิดอยู่ที่ 300 มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆขา น้องขออนุญาตบวกเพิ่มปลายทาง 50 นะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีกันเลยนะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาริกาพระเครื่องกันด้วยนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะ เบอร์โทรเป็น 0932701982 ID Line นะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ตลอดเลยนะ ID Line นะคะเป็น 0932701982 เนาะน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องกันด้วยนะคะพี่ๆขาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะ น้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะพี่ๆจะได้รับชมกันแบบชัดๆนะคะ รายการที่ 1 จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะ จะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะคะ เป็นพศ2482นะ เหรียญเขาก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขา ด้านหลังก็จะประทับยันไว้แบบนี้เนาะ รายการนี้จะเป็นรายการที่1นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่2นะคะพี่ๆขา รายการที่2จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนาะ จะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะคะพี่ๆขา เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองเนาะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ๆขา เป็นชุดกล่องกรรมการเนาะ เป็นพศ2516นะคะ ขออภัยค่ะ2518นะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่2นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่3รายการที่3จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะพี่ๆขา เป็นพระเนื้อผงเนาะ ด้านหลังก็จะฝังเพชรไว้แบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3รายการถัดไปจะเป็นรายการที่4รายการที่4จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมข้างๆแบบนี้เนาะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่4นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่5รายการที่5จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนาะ เป็นพระสังกระจายนะคะพี่ๆขาเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนาะ มาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะ เป็นพศ2482นะคะพี่ๆขา ขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมกันนะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 5 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะจะเป็นพระขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆขา ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ฝังตะกรุดไว้ด้วยนะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่ 6 รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่ 7 นะ รายการที่ 7 จะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะคะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะ รายการถัดไปรายการที่ 8 รายการที่ 8 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2517 นะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ พี่ๆขาตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ น้องรับประกันได้นะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่ 8 เราไปต่อกันที่รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงปู่ไข่เนาะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขา ลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ เป็นพ.ศ. 2515 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 10 รายการนี้จะเป็นรายการที่ 10 นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆค่ะ เป็นพ.ศ. 2525 นะ รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ 11 รายการที่ 11 จะเป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนโต่งบุญเติมนะ จะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะคะพี่ๆขา นี่นะเป็นพระเนื้อผงเนาะ ขออนุญาตไปรายการที่ 12 นะ รายการที่ 12 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ เป็นรุ่นบารมีท่วมท้นนะคะพี่ๆขา มาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้เนาะ เป็นพ.ศ. 2536 นะ น้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมเหรียญเขานะคะพี่ๆขา เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่ 12 นะ รายการถัดไปนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะ วัดละหารไร่นะคะ เป็นเนื้ออาปากาเนาะเป็นพศ 2517 นะคะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะประทับยันไว้แบบนี้นะคะพี่ๆขา ให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงก็กราบขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะจ๊ะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆค่ะเป็นพศ 2521 นะ มาพร้อมงานเลี่ยมกรอบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ จะเป็นหลังท้าวเวสสุวรรณเนาะ300ทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ 15 นะ รายการที่ 15 จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ ได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆขา ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 จะเป็นเหรียญร5เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆขามาพร้อมงานเลี่ยมกรอบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานแบบนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นอาช้างสามเสียนนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 จะเป็นพญาครุฑหลวงปู่เสงนะคะ เครื่องรางพญาครุฑหลวงปู่เสงเนาะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขาเป็น เหรียญเสมาพัดยศเนาะ นี่นะคะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะเป็นพศ 2518 นะคะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญเปียกทองเนาะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ ถ้าชอบสนใจยังไงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 20 รายการที่ 20 จะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขาจะมาพร้อมกล่องแบบนี้เนาะจะเป็นปี 2517 นะคะ สวยนะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขาน้องรับประกันได้เลยนะ รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนาะจะมาพร้อมเครื่องรางสิ่งนะคะพี่ๆขา มาคู่กันแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านใดที่ได้ไปคุ้มนะพี่ๆขาราคา300นะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆขาจะมาพร้อมงานกล่องแบบนี้เนาะน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ นี่นะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขา300ทุกองค์ทุกรายการนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆขาเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีก50เนาะหรือพี่ๆท่านใดที่ สะดวกโอนนะคะน้องจะส่งให้ฟรีกันเลยนะ รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขา มาพร้อมงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆขา ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงก็กราบขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกจะแอดไลน์เนาะก็สามารถโทรเบอร์เข้ามาสอบถามน้องกันได้นะคะพี่ๆที่โทรเข้ามาเนาะก็แจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันด้วยนะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโลนะจะเป็นเนื้ออาปากานะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2508 นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นะคะจะเป็นสร้อยหินหยก เจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่ๆขาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนาะเป็นสร้อยนะคะพี่ๆขาสามารถสวมหัวได้นะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 25 เนาะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นะคะจะเป็นหินหยกเจ้าแม่กวนอิมของพระพุทธจารย์โตนะพี่ๆขา แบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 จะเป็นเครื่องรางเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้นะ300ทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีก50นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ 28 นะรายการที่ 28 จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันนะพลาสติกหนาๆแบบนี้กันเลยนะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 29 รายการที่ 29 นะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกเป็นเหรียญอัปปาก้านะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขาน้องรับประกันได้เลยนะ ลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 30 รายการที่ 30 จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้นะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆขา สวยๆเลยนะพี่ๆน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆขา รายการที่ 31 จะเป็นพระซุ้มกอเนาะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาน้องให้รับชมกันแบบนี้กันเลยนะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 32 รายการที่ 32 จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะพี่ๆขา ภายในงานเลี่ยมกรอบนะก็จะ มีลวดถักแบบนี้นะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำหนาๆแบบนี้นะ ผ่านการใช้งานมานะคะพี่ๆขา รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่ 33 รายการที่ 33 จะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้เนาะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันนะ พี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปนะเป็นรายการที่ 34 รายการที่ 34 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ จะเป็นหลังหนุมานนะคะพี่ๆขาหนุมานเชิญธงเนาะเป็นพ.ศ. 2521 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 34 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 35 รายการที่ 35 จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้นะพี่ๆขาสวยๆกันเลยนะ ได้ไปพร้อม ใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ 36 นะ รายการที่ 36 จะเป็นกาน้ำร้อนของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้กันเลยนะ พี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูได้นะ พี่ๆท่านใดที่ สนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมน้องกันได้ หรือขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 36 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญนะ จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่ๆขา นี่เนาะสวยๆกันเลยนะ จะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆให้รับชมกันแบบนี้นะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่37นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่38รายการที่38จะเป็นพระสมเด็จบุทองนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆลองรับชมและก็พิจารณากันดูนะ เป็นพ.ศ. 2411นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่38นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่39รายการที่39จะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเขียวๆแบบนี้เลยนะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะนี่นะคะ เป็นชุดกล่องกรรมการของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะ เป็นพ.ศ. R 2473นะคะพี่ๆขาด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะ เป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่39รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่40รายการที่40นะจะเป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆขาจะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้เนาะเป็นพ.ศ. 2517นะคะพี่ๆขาเป็นชุดกล่องกรรมการนะ เป็นเหรียญเปียกทองด้วยนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมกันนะ นี่นะคะพี่ๆขาเหรียญจะมีความสวยความคมความชัดแบบนี้เนาะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะก็สามารถโทรเบอร์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมน้องกันได้ น้องฝากพี่ๆนะที่เข้ามาที่โทรเข้ามานะ ช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องนิดนึงนะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะน้องก็ขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ